6 คนลักษณะสุดแปลกที่ไม่เหมือนใครในโลก จะว้าวแค่ไหนไปดูกัน สาวตาถลน จัดเป็นความแปลกสุดๆไปเลย กับคิมกูดแมน เธอสามารถถลนตาของตัวเองออกมาได้ดังใจ ทำเอาคนที่พบเห็นต่างช็อกไปตามๆกันทีเดียว ความแปลกแบบนี้เกิดจากการที่เธอเคยประสบอุบัติเหตุขณะที่สวมหน้ากากฮอกกี้ และด้วยความพิเศษแบบนี้ทำให้เธอได้ไปปรากฏตัวในรายการทีวีต่างๆ และมีชื่อเสียงจากความสามารถสุดแปลกนี้ไปเลย มนุษย์ต้นไม้ ชายหนุ่มจากบังคลาเทศที่ชื่อ อับดุลบาจันดาคนนี้เขาเป็นที่รู้จักในนามมนุษย์ต้นไม้ เหตุเพราะมีหูที่มีรูปทรงเหมือนกับเปลือกไม้ขึ้นมาตามนิ้วมือของเขา ซึ่งเป็นความผิดปกติที่หายาก ชนิดที่พบเจอเพียง 4 คนเท่านั้นในประวัติศาสตร์ และถึงแม้จะมีการนำหูดออกไปหลายครั้ง แต่มันก็ปรากฏขึ้นมาใหม่ตลอด จัดเป็นความแปลกประหลาดที่มีแค่1ในล้านจริงๆ สาวขายาวที่สุดในโลก ยาวเกินไปไหมเนี่ยกับสาวสวยจากอเมริกาที่ชื่อเมซี่เคอริน เธอมาพร้อมกับขาเรียวยาวที่สุดถึง 136 เซนติเมตร รวมความสูงทั้งตัวถึง 208 เซนติเมตร ซึ่งนี่ทำให้เธอได้ครองสถิติว่าเป็นผู้หญิงที่ขายาวที่สุดในโลกคนปัจจุบันเลยทีเดียว แม้ว่าความสูงระดับนี้จะทำให้เธอมีปัญหาในการเลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่บ้าง แต่เมซี่ก็ยังรักขาของเธอ และหวังว่าสักวันเธอจะได้เข้าสู่เส้นทางนางแบบที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วย หนุ่มไร้ไขมัน เรียกว่าอิจฉาได้ไหมเนี่ย กับคนที่ไม่มีไขมันแม้แต่นิดเดียวอย่างทอมสแตนนิฟอร์ด เขามีระบบเผาผลาญที่แรงที่สุดในโลก ซึ่งเป็นความผิดปกติของยีนที่บกพร่องทำให้ร่างกายไม่สามารถสะสมไขมันไว้ใต้ผิวหนัง ส่งผลให้ตัวซูบผอมและบอบบางกว่าคนทั่วไป แต่เห็นอย่างเงี้ยเขาก็แข็งแรงเอาเรื่อง ถึงขั้นลงแข่งขันปั่นจักรยานได้สบายเลยทีเดียว เผาผลาญดีซะขนาดเนี้ย คนอื่นเขาอิจฉานะเนี่ยพี่ทอม สาวมีผิวด่างขาว ใครที่คิดว่าการมีรอยด่างขาวบนร่างกายเป็นความบกพร่องแล้วล่ะก็ ขอให้คิดใหม่ เพราะเดโบราโมเรโนคนเนี้ยเธอบอกว่าสิ่งนี้แหละ คือโอกาสที่จะได้เฉิดฉายเลยทีเดียว เพราะรอยด่างขาวเนี้ยทำให้เธอได้เซ็นสัญญาเป็นนางแบบให้หลายแบรนด์ดัง อีกทั้งเธอยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีจุดเด่นแบบเดียวกับเธอ ว่าความแตกต่างนั้นไม่เคยเป็นอุปสรรค ขอแค่ให้มีความมั่นใจในตัวเอง แค่นั้นก็พอแล้ว สาวถึงจุดสุดยอดมากที่สุดในโลก ที่สุดของความแปลกตรงนี้เลย กับคาร่าอานายา เธอคนนี้สามารถถึงจุดสุดยอดได้เพียงแค่มีสิ่งกระตุ้นเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ซึ่งเธอกล่าวว่าเธอเคยถึงจุดสุดยอดถึง 160 ครั้ง ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ถึงจะฟังดูไม่เลวร้าย แต่การที่เธอต้องพบเจอแบบพร่ำเพรื่อขนาดนี้ทำให้เธอมีปัญหาในการทำเรื่องต่างๆในชีวิตเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ยังโชคดีที่มีสามีคอยอยู่เคียงข้างและดูแลเธอเสมอ ถ้าคุณชอบความแปลกก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ